ทัวทาราเป็นสัตว์เฉพาะถิ่นที่พบได้ในประเทศนิวซีแลนด์ แม้ว่ามันจะคล้ายกับกิ้งก่า แต่มันก็ไม่ใช่ทั้งงูและกิ้งก่า ความจริงทัวทาราเป็นสัตว์เลื้อยคลานในอันดับของมันเอง ซึ่งในตอนนี้ก็เหลือเพียงทัวทาราเพียงชนิดเดียว มันเป็นสัตว์ที่อยู่มาตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์ และแม้ไดโนเสาร์ส่วนใหญ่จะสูญพันธุ์ไป หลายชนิดก็รอดชีวิตมาจนถึงทุกวันนี้ ก็วิวัฒนาการเปลี่ยนรูปร่าง บางชนิดไม่เปลี่ยนเลย แต่ไม่มีชนิดไหนเทียบได้กับทัวทารา สัตว์ที่นักวิจัยยกให้เป็นสัตว์ที่วิวัฒนาการเร็วที่สุด และนี่คือเรื่องราวของสัตว์แปลกๆตัวนี้ ถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งหรือหากต้องการสมัครสมาชิกก็ทำได้เช่นกันนะครับ ทัวทาร่ามีรูปร่างหน้าตาคล้ายกิ้งก่า แต่มันก็ไม่ใช่กิ้งก่า มันเป็นสัตว์เลื้อยคลานในอันดับทัวทาร่าหรือริงโคเซฟาเลีย พวกมันอยู่มาตั้งแต่ยุคไทแอซิส หรือเมื่อประมาณ 220 ล้านปีก่อน เมื่อเกือบ100 ล้านปีก่อน พวกมันมีความหลากหลายที่สูงมาก แต่ในตอนนี้พวกมันเกือบทั้งหมดได้สูญพันธุ์ไปแล้ว โดยปกติทัวทาร่าจะมีสีพื้นเป็นสีน้ำตาลอมเขียวจนถึงสีเทา ความยาววัดจากหัวถึงปลายหางอยู่ที่ประมาณ 80 เซนติเมตร หนักได้ถึง 1.3 กิโลกรัม มีสันหลังเป็นหนามแหลม ซึ่งจะเห็นได้ชัดในตัวผู้ มีฟัน2แถว และแม้จะไม่มีหูที่เห็นได้จากภายนอก แต่ทัวทาร่าก็สามารถได้ยินเสียง ในอดีตทัวทาร่าได้รับการยอมรับมีอยู่ 2 ชนิด 1 คือ สปีโนดอน พังทาตุส 2 คือ สปีโนดอน กันเทอรี่ แต่ภายหลังถูกย้ายให้เป็นเพียงชนิดย่อยของชนิดแรกเท่านั้น เนื่องจากพวกมันมีความแตกต่างเพียงเล็กน้อยเกินกว่าจะเป็นอีกชนิด แถมจากการตรวจสอบทางพันธุกรรมก็พบว่าความแตกต่างที่เห็นได้เกิดจากรูปแบบทางภูมิศาสตร์เท่านั้น ทัวทาร่าเป็นสัตว์ที่เติบโตได้ช้า มันจะโตเต็มที่เมื่ออายุได้ 70 ปี แต่จะเริ่มผสมพันธุ์ได้ตั้งแต่อายุ 20 ปีซึ่งก็ถือว่าช้ามาก และในปีพ.ศ. 2552 ที่สวนสัตว์ประเทศอังกฤษ ทัวทาร่าเพศผู้ตัวหนึ่งอายุ 111 ปี ที่ถูกเลี้ยงไว้ในนั้น ได้ผสมพันธุ์กับทัวทาร่าเพศเมีย และได้ไข่และฟักออกมาเป็นตัวทั้งหมด 11 ตัวด้วยกัน เหตุการณ์นี้ทำให้นักวิจัยทราบว่าทัวทาร่าเมื่อวางไข่เสร็จแล้ว มันจะไม่กลับมาดูแลไข่อีกเลย มันจะปล่อยให้ไข่ฟักเองโดยธรรมชาติ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าทึ่งที่พวกมันยังเหลือรอดจนถึงทุกวันนี้ งานวิจัยทำให้รู้ว่าทัวทาร่าเป็นสัตว์ที่วิวัฒนาการได้เร็วมาก ทัวทาร่าเป็นสัตว์เลื้อยคลานดึกดำบรรพ์ มันเป็นสัตว์ที่สืบเชื้อสายมาจากสัตว์เลื้อยคลานที่อยู่ในยุคเดียวกับไดโนเสาร์ จัดเป็นสัตว์ที่หายาก และยังมีอายุยืนได้ถึง 200 ปี มันเป็นสัตว์ที่สามารถปรับสภาพตัวเองให้อยู่รอดได้จนถึงทุกวันนี้ คาดการณ์ว่าปัจจุบันมีประชากรของทัวทาร่าเหลืออยู่ในธรรมชาติน้อยกว่า 50,000 ตัวในการประมาณความเร็วของวิวัฒนาการ นักวิจัยได้กู้คืนลำดับ DNA จากกระดูกของทัวทาราโบราณที่มีอายุมากกว่า 8,000 ปี โดยทีมงานพบว่าแม้ว่าทัวทาราจะยังคงไม่เปลี่ยนแปลงร่างกายส่วนใหญ่ แม้จะผ่านช่วงวิวัฒนาการที่ยาวนาน พวกมันก็ยังคงมีรูปร่างหน้าตาคล้ายกับตัวที่อยู่เมื่อล้านปีก่อน แต่พวกมันก็วิวัฒนาการในระดับ DNA เร็วกว่าสัตว์อื่นๆ เดวิด แลมเบิร์ก นักวิจัยจาก Alan Wilson Center for Molecular Ecology and Evolution ในนิวซีแลนด์กล่าวว่าสิ่งที่พวกเขาค้นพบคือทัวทารามีอัตราวิวัฒนาการในระดับโมเลกุลที่สูงที่สุดเท่าที่เคยพบมาในอดีตนักวิจัยหลายคนคิดว่าวิวัฒนาการของโมเลกุลจะเร็วที่สุดในสัตว์ที่มีรูปแบบทางกายภาพหรือทางสันฐานวิทยา หรือก็คือวิวัฒนาการที่เห็นได้ด้วยตา วิวัฒนาการของโมเลกุลก็จะเร็วเช่นกัน แต่วิวัฒนาการของทัวทาราชี้ให้เห็นว่าวิวัฒนาการที่รวดเร็วไม่ได้มีความสัมพันธ์ระหว่างรูปแบบทางกายภาพหรือทางสันฐานวิทยาเสมอไป แน่นอนว่าเราเคยคาดว่าทัวทาราเป็นสัตว์ที่ทำกิจกรรมทุกอย่างช้า มันเติบโตช้า ทำแต่สิ่งเดิมๆอย่างช้าๆ และมีการเผาผลาญที่ช้ามาก มันจะต้องเป็นสัตว์ที่มีวิวัฒนาการอย่างช้าๆ แต่ในระดับ DNA พวกมันวิวัฒนาการได้เร็วจนน่าตกใจ อัตราการวิวัฒนาการของเพนกวินอาเดลีซึ่งแลมเบิร์กและทีมของเขาเคยศึกษาในทวีปแอนตาร์กติกมาหลายปี ก็ยังช้ากว่าของทัวทาร่าเล็กน้อย อัตราของทัวทาร่านั้นเร็วกว่าสัตว์อื่นๆที่ได้รับการศึกษาอย่างมาก รวมถึงสิงโต วัว ม้า และหมีถ้ำที่สูญพันธุ์ไปแล้ว และจากที่ Guinness Book World Record ได้บันทึกเอาไว้ วิวัฒนาการของทัวทาร่ามีอัตราที่เร็วกว่าค่าเฉลี่ยของสัตว์ส่วนใหญ่บนโลกเกือบ 10 เท่า นอกจากทัวทาร่าและเพนกวินอาเดลียังมีปลาหมอสีในทะเลสาบวิกตอเรียก็เป็นหนึ่งในปลาที่วิวัฒนาการได้รวดเร็วที่สุดในทะเลสาบวิกตอเรียพวกมันเริ่มจากปลาหมอสีเพียงไม่กี่ชนิดและในช่วงเวลาเพียง 15,000 ปีปลาหมอสีในทะเลสาบแห่งนี้ก็มีมากกว่า 500 ชนิดมันเป็นอะไรที่น่าทึ่งมากๆเอาล่ะก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องทัวทาร่าที่สุดของวิวัฒนาการสัตว์เลื้อยคลานสุดท้ายก็หวังว่าข้อมูลส่วนนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยถ้าดูและชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจหรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณให้กับช่องสิงสาราศาสตร์ด้วยนะครับสำหรับตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย